ธรรมเป็นเหตุให้ยศเจริญ ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความเพียรมีสติมีการงานสะอาดใคร่ควรก่อนแล้วจึงทำเป็นผู้สำรวมมีชีวิตอันประกอบด้วยธรรมและไม่ประมาท ในที่นี้ได้ทำ7ประการอันเป็นเหตุให้ยศเจริญคือความเพียร สติการงานอันสะอาดการใคร่ควรก่อนทำความสำรวม ชีวิตอันประกอบด้วยธรรมและความไม่ประมาท ความเพียรนั้นคือสภาพอันตรงกันข้ามกับความเกียจคร้าน กล่าวคือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงาน ในการประกอบการกุศล ความกล้าในการประกอบกิจอันชอบให้ลุล่วงไปด้วยดี มีความบากบั่นมั่นคงไม่ถอยหลังไม่ทอดธุระไม่เป็นคนอยู่เฉยโดยไม่ทำงาน สติคือความรอบคอบและความระวังจะทำจะพูดอะไรก็คิดโดยรอบคอบก่อน ระวังเกรงความผิดพลาด เพราะความพลาดบางอย่างต้องใช้เวลาแก้นานจึงจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้การงานสะอาดนั้นคือการประกอบการงานอันสุจริตเว้นงานที่ทุจริตผิดกฎหมายและศีลธรรมทั้งปวง ใคร่ควรก่อนแล้วจึงทำคือไตร่ตรองด้วยดีว่าเมื่อทำอย่างนี้ผลอย่างไรจะเกิดขึ้นเว้นการกระทำอันจักอำนวยผลเป็นทุกข์เสียประกอบกระทำแต่เฉพาะเหตุอันจักอำนวยผลเป็นสุขให้ ความสำรวมนั้นคือความสำรวมอินทรีย์ทั้งหกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจไม่ให้มีความยินดียินร้ายครอบงำได้ ชีวิตอันประกอบด้วยธรรมคือมีชีวิตอยู่อย่างแนบสนิทกับธรรมไม่เหินห่างจากธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ได้พบได้เห็นอะไรก็นำเข้าไปหาธรรมเทียบกับธรรมหรือน้อมธรรมเข้ามาใส่ตนอยู่เสมอ ความไม่ประมาท ได้อธิบายแล้วในข้อที่หนึ่งแห่งอัปปมาทวรรคนี้โปรดดูในที่นั้น ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง7ประการนี้ ยศนั้นท่านจำแนกไว้3คือ 1. อิสริยยศความเป็นใหญ่ 2. เกียรติยศ ความมีเกียรติมีคุณงามความดีมาก 3. บริวารยศความเป็นผู้มีบริวารมากและบริวารดี ยศที่กล่าวถึงในที่นี้พระอรรถกถาจารย์ขยายความว่าได้แก่ 1. โภคสมบัติ 2. ความนับถือ 3. ความมีเกียรติ และ 4. ความสรรเสริญ เรื่องกุมภโคสกะ กุมภโคสกะเป็นบุตรเศรษฐีเมืองราชคฤห์ มีทรัพย์40 โกฏ คือเท่ากับ400 ล้าน คราวหนึ่งอหิวาตกโรค ระบาดหนัก สัตว์เล็กๆตายก่อนต่อมาจึงถึงมนุษย์ ในพวกมนุษย์ พวกทาสและกรรมกรก็ตายก่อนเจ้าของบ้านตายทีหลัง เมื่ออหิวาตกโรคจับเศรษฐีและภรรยา เขาทั้งสองมีหน้านองด้วยน้ำตา มองดูบุตรซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆพลางกล่าวว่า ลูกเอ๋ยการหนีโรคชนิดนี้ท่านว่าต้องพังฝาเรือนไปเจ้าจงทำอย่างนั้นเถิดอย่าได้ห่วงใยพ่อและแม่เลย เมื่อยังไม่ตายก็จงกลับมาขุดเอาทรัพย์ซึ่งพ่อและแม่ฝังไว้40 โกดเลี้ยงชีพต่อไป เด็กน้อยเชื่อมารดาบิดาร้องไห้ไหว้ท่านทั้งสองแล้วพังฝาเรือนหนีไป ไปอยู่ณภูเขาลูกหนึ่งเป็นเวลาถึง12 ปีจึงกลับมา เมื่อเขากลับมาใครๆก็จำเขาไม่ได้เพราะตอนไปยังเด็กกลับมาเมื่อเป็นหนุ่มแล้วมีหนวดและเครารุงรัง เขาไปตรวจดูที่ฝังทรัพย์เห็นยังเรียบร้อยดีทุกอย่างเขาคิดต่อไปว่าใครๆก็จำเราไม่ได้ถ้าเราขุดทรัพย์ออกใช้สอยคนทั้งหลายก็จะประหลาดใจว่าคนเข็นใจนี้ไปเอาทรัพย์มาจากที่ใดเขาจะพึงจับเราเบียดเบียนเรา อย่ากระนั้นเลยเราเก็บทรัพย์ไว้อย่างเดิมก่อนแล้วไปรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพดีกว่า ตกลงใจดังนั้นแล้ว กุมภะโคสกะก็ออกหางานทำ ไปได้งานรับจ้างปลุกคนงานในที่แห่งหนึ่ง หน้าที่ของเขาคือตื่นแต่เช้ามืดเที่ยวปลุกคนงานให้ลุกขึ้นเตรียมเกวียน หุงต้มข้าวสวยข้าวยาคูเป็นต้น เขาได้เรือนพักเล็กๆหลังหนึ่งอยู่คนเดียว รวมความว่ากุมภะโคสกะไปได้งานเป็นแขกยาม เขาได้ทำหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุดไม่เคยบกพร่องไม่เคยนอนตื่นสาย เช้าวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สดับเสียงของเขาธรรมดาพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้รู้เสียงสัตว์ทุกชนิด เมื่อทรงสดับเสียงกุมภะโคสกะจึงตรัสว่า นั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มาก นางสนมคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ณที่ใกล้ คิดว่า พระราชาคงมิตรัสอะไรเหลวไหลเป็นแน่จึงรีบสั่งคนผู้หนึ่งไปสืบดู แต่ความจริง กลับปรากฏว่าเป็นเสียงของชายเข็นใจคนหนึ่งรับจ้างเป็นแขกยาม คอยปลุกคนให้ตื่นขึ้นทำงาน พระราชาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วก็ทรงเฉยเสีย ในวันที่สองและวันที่สามเมื่อทรงสดับเสียงของกุมภะโคสกะก็ตรัสเช่นนั้นอีก นางสนมคิดว่า พระราชาไม่เคยตรัสอะไรเหลวไหลเลยจะต้องมีอะไรลี้ลับอยู่เป็นแน่จึงทูลพระราชาว่า หากข้าพระองค์ได้ทรัพย์สัก1,000ข้าพระองค์จักไปทำอุบายเอาทรัพย์จากชายนั้นมาสู่ราชสกุลให้จนได้ พระราชาพิมพิสารพระราชทานทรัพย์1,000ให้นางสนม นางและลูกสาวแกล้งแต่งตัวปนๆทำทีเป็นคนยากจน ไปยังถนนอันเป็นที่อยู่ของพวกคนรับจ้าง เข้าไปขอพักอาศัยในเรือนหลังหนึ่ง แต่เจ้าของบ้านปฏิเสธว่า มีคนอยู่มากแล้ว ให้ไปขออาศัยกุมภโคสกะซึ่งอยู่คนเดียว นางสนมได้ไปขออาศัยอยู่บ้าน กุมภโคสกะ เขาปฏิเสธหลายครั้งแต่นางก็อ้อนวอนจนได้ กุมภโคสกะยอมให้พักอย่างเสียไม่ได้ วันรุ่งขึ้น เมื่อกุมภโคสกะจะออกไปทำงานนอกบ้าน นางได้ขอค่าอาหารไว้สำหรับทำอาหารให้ ไม่ต้องก็ได้ฉันทำกินเองก็ได้ ฉันทำกินของฉันเองมาตลอด กุมภโคสกะบอกปัด แต่เธออ้อนวอนเอาจนได้ แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์ของกุมภโคสกะไปซื้อหาอะไรเพียงสักแต่ว่ารับไว้เท่านั้น นางได้ไปซื้อข้าวสารอย่างดีเครื่องครัวและอาหารอย่างดีมาปรุงอาหารให้อร่อยอย่างชาววัง อาหารนั้นมีรสเลิศควรแก่พระราชาเสวย เมื่อกุมภโคสกะกลับมาได้ริมรสอาหารเช่นนั้นก็ชื่นชมเบิกบาน นางรู้อาการนั้นแล้วจึงขอพักต่อไป คราวนี้กุมภโคสกะอนุญาตด้วยความพอใจ นางได้หุงต้มอย่างดีให้กุมภโคสกะและขอพักอาศัยยืดเยื้อเรื่อยมา นางวางอุบายเพื่อให้กุมภโคสกะตกหลุมรักกับบุตรีของตน จึงแอบตัดเชือกเตียงของกุมภโคสกะ คือเตียงโครงไม้ถักด้วยเชือกจนเขานอนไม่ได้ เมื่อกุมภโคสกะถามก็บอกว่าพวกเด็กเข้ามาเล่นจนเตียงขาด เมื่อกุมภโคสกะบอกว่าเขาไม่มีที่นอนแล้วจะทำอย่างไร นางจึงให้ไปนอนกับบุตรีของตน ทั้งสองได้สังวาสกันตั้งแต่คืนนั้น กุมารีร้องไห้ ร้องไห้ทำไมจ๊ะหนูผู้เป็นแม่ถาม กรรมอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะแม่กุมารีบอก ช่างเถอะลูกเจ้าทั้งสองเหมาะสมกันดีแล้ว กุมภโคสกะมีเมียเพราะเชือกเตียงขาดแท้ๆ ต่อมาอีก 2-3 วันนางสนมส่งสารไปถึงพระราชาว่า ขอให้มีพระบรมราชโองการให้จัดงานมหรสพในย่านถนนพวกรับจ้างทำงานคนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือนคนนั้นจะต้องถูกปรับ พระราชาทรงมีพระบรมราชโองการอย่างนั้นนางจึงพูดกับกุมภโคสกะว่า พระราชารับสั่งให้มีมหรสพทุกบ้านเรือนใครไม่ทำจะถูกปรับ พวกเราจะต้องทำตามพระบรมราชโองการขัดขืนไม่ได้ กุมภโคสกะบอกแม่ยายว่า เขาทำงานรับจ้างก็เพียงได้อาหารรับประทานมื้อๆเท่านั้น จะเอาเงินที่ไหนมาจัดงานมหรสพ แม่ยายบอกว่า ลูกเอ๋ยธรรมดาผู้อยู่ครองเรือนต้องเป็นหนี้บ้างเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าไม่มีก็ไปยืมใครมาก่อนใช้หนี้เขาทีหลังก็ได้ไปเถอะไปยืมมาสัก1 กหาปณะหรือ2 กหาปณะก็พอ กุมภโคสกะตีเตียนแม่ยายพึมพำพลางออกจากบ้าน ไปนำกหาปณะที่ฝังไว้มา1 กหาปณะและมอบให้แม่ยาย นางได้แอบส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชา พอล่วงไป 2-3 วัน นางก็ให้พระราชารับสั่งให้มีมหรสพอีก กุมภโคสกะต้องไปนำกหาปณะมา1 กหาปณะอีก นางได้ส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชาเช่นเคย ต่อมาอีก 2-3 วัน นางได้ส่งข่าวไปขอให้พระราชาสั่งคนมารับกุมภโคสกะเข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาได้ส่งราชบุรุษมาแล้ว พวกราชบุรุษมาที่ถนนอันเป็นที่อาศัยอยู่ของผู้คนรับจ้างถามหากุมภโคสกะ เมื่อพบตัวแล้วจึงบอกว่า มาเถิดนายมากับเราพระราชารับสั่งให้นายเข้าเฝ้า กุมภโคสกะไม่ปรารถนาจะไป บอกว่าพระราชาไม่เคยรู้จักตัวเขาเรื่องอะไรจึงรับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อไม่ยอมไปโดยดีพวกราชบุรุษก็ฉุดไปโดยพละการ นางสนมเห็นดังนั้นจึงทำทีเป็นขู่ตะคอกราชบุรุษว่า พวกไม่มีมัญญาตไม่สมควรฉุดบุตรเขยของตนอย่างนั้นแล้วหันมาปลอบกุมภโคสกะว่า ไปเถิดลูกเมื่อถึงพระราชวังแล้วแม่จะกราบทูลพระราชาให้ตัดมือตัดเท้าคนพวกนี้เสีย นางได้รีบพาบุตรีล่วงหน้าไปก่อน เมื่อถึงพระราชวังก็รีบเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียใหม่ แต่งแบบชาววังยืนเฝ้าพระราชาอยู่ณส่วนหนึ่งอันเหมาะสมแก่ตน กุมภโคสกะถูกฉุดกระชากลากถูมาเฝ้าพระราชาจนได้ พระราชาตรัสถามว่า เจ้าชื่อกุมภโคสกะหรือ พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าชื่อกุมภโคสกะ ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีทรัพย์พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนหาเลี้ยงชีพโดยการรับจ้าง เจ้าอย่าลวงเรา กุมภโคสกะเรารู้ว่าเจ้ามีทรัพย์เสียงของเจ้าบอก ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนไม่มีทรัพย์พระเจ้าค่ะ นี่กหาปณะของใครพระราชาตรัสพลางชูกหาปณะให้ดู กุมภโคสกะจำกหาปณะของเขาได้ตกใจ คิดว่า กหาปณะนี้มาถึงพระหัตถ์ของพระราชาได้อย่างไรหนอ มองดูทางโน้นทางนี้จึงได้เห็นหญิงทั้งสองแต่งกายสวยงามอย่างชาววังยืนเฝ้าอยู่ริมพระทวารห้อง เขาจึงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด พระราชาตรัสถามต่อไปว่า พูดไปเถอะกุมภโคสกะทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ กุมภโคสกะเล่าความคิดของตนให้พระราชาทรงทราบโดยตลอดแล้วสรุปว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีที่พึ่งจึงปกปิดทรัพย์ไว้ ก็คนอย่างเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือ ควรพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไร มี40 โกฏิพระเจ้าค่ะ ควรเอาอะไรไปขนมา เกวียนพระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งให้เอาเกวียนไปขนทรัพย์ของเขามากองไว้หน้าพระลานหลวง รับสั่งให้คนในเมืองราชคฤห์มาประชุมกันแล้วตรัสถามว่า ในเมืองนี้ใครมีทรัพย์เท่านี้บ้าง ไม่มีเลยพระเจ้าข้าราษฎรทูล ควรทำอย่างไรกับกุมภโคสกะ ควรยกย่องเขาพระเจ้าข้า พระราชาทรงแต่งตั้งตำแหน่งเศรษฐีให้กุมภโคสกะ พระราชทานบุตรีของนางสนมนั้นให้เป็นภรรยาแล้วเสด็จไปสำนักพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยกุมภโคสกะนั้น ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่คือกุมภโคสกะ เศรษฐีคนใหม่ของข้าพระองค์ คนมีปัญญาอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย มีทรัพย์ถึง40 โกฏก็ไม่มีอาการเย่อหยิ่งอวดตนไม่มีความทะนงตัว ทำตนประดุจคนเข็นใจ นุ่งห่มผ้าเก่าๆ ทำงานรับจ้างอยู่ที่ถนนอันเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนรับจ้าง และแล้วพระราชาทรงเล่าเรื่องทั้งปวงถวายพระศาสดาทรงทราบ สรุปลงว่าคนมีปัญญาเห็นป่านนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็น พระศาสดาตรัสว่า มหาวพิธชีวิตของคนผู้เป็นอยู่อย่างกุมภโคสกะชื่อว่าประกอบด้วยธรรม มีความสุขความเจริญเป็นผล ส่วนโจรกรรมเป็นต้นเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้น ย่อมมีความทุกข์เป็นผล ในคราวเสื่อมทรัพย์ การประกอบอาชีพเช่นทำนาและรับจ้าง ชื่อว่าเป็นการกระทำอันประกอบด้วยธรรม ความเป็นใหญ่คือยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร บริบูรณ์ด้วยสติมีการงานบริสุทธิ์ใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำสำรวมระวังกายวาจาใจด้วยดีเลี้ยงชีวิตโดยธรรมไม่ประมาท ดังนี้แล้วตรัสย้ำพระพุทธภาษิตว่า อุทานวโตสติมโตเป็นต้นดังได้อธิบายมาแล้ว